ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจ Isuzu Pickup สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก กันอย่างใกล้ชิดรถกระบะที่ผสานการใช้งานอันทนทานเข้ากับความประณีตประณีตอย่างลงตัวในราคาที่สมเหตุสมผลไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่หัดขับรถกระบะหรือผู้ขับขี่ที่มีประสบการณ์ ซึ่งกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานง่ายทนทานและทรงประสิทธิภาพ Isuzu รุ่นใหม่นี้อาจทำให้คุณประหลาดใจได้ มาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเมื่อมองแวบแรก Isuzu Pickup สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้ดูโดดเด่นสะดุดตานัก และนั่นคือเสน่ห์อย่างหนึ่งของรถกระบะคันนี้เรียบง่าย แต่ดุดันเส้นสายดูสะอาดตารูปลักษณ์ที่กว้างขวางและตกแต่ง ด้วยโครเมียมอย่างพอเหมาะพอดีดึงดูดสายตา โดยไม่ต้องพยายามมากเกินไปกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่เล็กน้อยสำหรับปี สองพันยี่สิบหก พร้อมรูปลักษณ์ที่กลมกลืนกับไฟหน้าเลดนับเป็นวิวัฒนาการที่ทันสมัยของรูปทรงรถกระบะคลาสสิกแม้จะดูไม่ฉูดฉาด แต่ยังคงความแข็งแกร่งไว้อย่างเหนียวแน่น ภายใต้ฝากระโปรง Isuzu ยังคงยึดมั่นในสิ่งที่เชี่ยวชาญนั่นคือวิศวกรรมที่น่าเชื่อถือ และผ่านการพิสูจน์แล้วรุ่น สอง ดับเบิลยู ดี มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดห้า ลิตรจับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแม้จะไม่ใช่รุ่นที่ทรงพลังที่สุดในรถระดับเดียวกันแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญรถกระบะรุ่นนี้มอบแรงบิดที่นุ่มนวลใช้งานได้จริงและประหยัดน้ำมันได้อย่างยอดเยี่ยมเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวันธุรกิจขนาดเล็ก และทุกคนที่ต้องการรถใช้งานหนัก โดยไม่ต้องจ่ายแพงกว่าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อบนถนนในเมือง องหรือทางหลวงที่ยาวไกลระบบขับเคลื่อนสองล้อก็มีประสิทธิภาพเกินตัว เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารคุณจะพบว่ารถกระบะ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่รู้สึกถูกแผงหน้าปัดได้รับการออกแบบอย่างเรียบง่ายปุ่มควบคุมต่างๆ ใช้งานง่าย และทุกอย่างให้ความรู้สึกเหมือนถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความทนทานในปีนี้ จะมีแผงหน้าปัดดิจิทัลใหม่ ให้คุณเข้าถึงข้อมูลการเดินทางข้อมูลการประหยัดน้ำมัน และแม้แต่การวินิจฉัยปัญหารถยนต์เบื้องต้นแม้จะมีเทคโนโลยีไม่มากเกินไปแต่สิ่ง ที่ได้รับการคัดเลือกมาอย่างชาญฉลาด เบาะนั่งสะดวกสบายอย่างน่าประหลาดใจสำหรับรถยนต์ ในระดับเดียวกันไม่ว่าคุณจะเดินทางในเมือง หรือบรรทุกของตลอด ทั้งวัน Isuzu ก็ช่วยให้คุณรู้สึกสบายหลังหรือขาอย่างเต็มที่ในด้านพื้นที่รุ่น สอง ดับเบิลยู ดี มีพื้นที่กว้างขวางเพียงพอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า สอง หรือ สาม คนขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยในรุ่นห้องโดยสารยาวมีพื้นที่ด้านหลังเพียงพอสำหรับผู้โดยสารหรือสัมภาระเป็นครั้งคราว รถกระบะ Isuzu Pickup สอง ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบหก โดดเด่น ด้วยคุณสมบัติที่ตอบโจทย์ลูกค้าเป้าหมายขับขี่ในพื้นที่แคบได้อย่างง่ายดายด้วยพวงมาลัยที่เบา และทัศนวิสัยที่ดีคุณภาพการขับขี่อยู่ในระดับปานกลางสำหรับรถกระบะไม่กระเด้งหรือแข็งเกินไประบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้รับน้ำหนักได้ดีโดยไม่สร้างภาระให้กับผู้ขับขี่เมื่อกระบะว่างเมื่อพูดถึงกระบะบรรทุกแล้วความจุของบรรทุกในรุ่นนี้ถือว่าแข่งขันได้คุณสามารถบรรทุกเครื่องมืออุปกรณ์หรือแม้แต่จักรยานและสัมภาระสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์ได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องเหนื่อยแรง หนึ่งในคุณสมบัติที่มักถูกมองข้ามมากที่สุดของรถกระบะรุ่นนี้คือต้นทุนการใช้งานที่ต่ำ ด้วยชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่าระบบ สี่ ดับเบิลยู ดี ทำให้การซ่อมบำรุงรุ่น สอง ดับเบิลยู ดี มีราคาถูกกว่าเมื่อรวมกับชื่อเสียงของ Isuzu ในด้านเครื่องยนต์ดีเซลที่ใช้งานได้ยาวนาน จึงเป็นที่แน่ชัดว่าทำไมรถกระบะรุ่นนี้จึงดึงดูดผู้ซื้อที่ใส่ใจเรื่องราคาทั่วโลก ความปลอดภัยก็ยังไม่ลืมเช่น